ก่อนเขาสิบอกแนวทางเขาก็สิเว้าจั่งซี้ มันแล้วแต่เส้นเขาสิพาเว้าไปจั่งซี้นะคะ
จ้ะ
จ้ะ อันงวดนี้งวดวันที่1พฤศจิกาเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้ คุณตาตาพาไปอาบน้ำแหน่ว่าซั่นเดะน้ำเขื่อนมันใหญ่เนาะบ่กล้าไปผู้เดียวจั่งซี้นะคะ ก็เลยให้คุณตาพาไป พาไปอาบน้ำแล้วก็กลับมานอนจ้ะมานอนเดี๋ยวแอนฟิวสิอันนอนฝันเอาเลขพลังจิตเพิ่นว่าน่ะน้องเว้าจั่งซี้นะคะ
จ้ะ
จ้ะบัดนี้ทำไปทำมาเพิ่นก็นอนมื้อนั้นเนาะคนไปทำงานหลาย4 5 6คนอยู่ดอกบัดนี้น้องก็นอนบ่ทันได้พอ15นาทีอันนี้เว้าตามคุณตาเว้าให้ฟังเนาะลุกตื่นขึ้นมาแหมเพิ่นว่าจั่งซี้ตาเลขพลังจิตเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
36เด้อเพิ่นว่า
ปาด
36 สองตัวบัดนี้ถ้าไปถ้ามาลงจากอูจากเปมาแล้วมาเขียนให้อีกสองตัวเป็นสี่ตัว
บ่ ค่ะ
อันนี้เขียนบอกคุณยายเขา
เปลให้เขานอน
อืม
นอนประมาณน่าจะ15 นาที นึกว่าหลับแล้วเขาไม่หลับนะ
บ่
เออตาก็นึกว่าเขาหลับแล้วนะพอดีเขาลุกมาตาได้เลขพลังจิต36
อืมเขาพูดอย่างเงี้ยบ่ลุง
พูดอย่างนี้36เลขพลังจิต36พอดียายเขาเดินมาจากสวนมากินน้ำเขาก็ลงจากเปลแล้วลงจากกระท่อมไปเขียนในดินอีก06
อืมอันนี้คือบอกเขาบอกว่าเขาตื่นจากที่เขาว่านอนไม่ได้นอน
ครับ
เขาลุกขึ้นมาเขาบอกว่าเป็นเลขพลังจิต
ครับ 36 พลังจิตนะเด็กน้อยๆมันรู้พลังจิตนะใช่36
36 เขาพูดอย่างงี้บ่ลุง เลขพลังจิต36
ครับ
แล้วเขาก็ลงมาจากกระท่อม
ครับมาเขียนอีกในดินให้ยายเขาดูด้วย
อืม
ทั้งคนทำงานในสวนพวกตะอี้พวกอะไรนะเขาก็มาดูเหมือนกัน
อืม
ที่ทำงาน
คนเยอะบ่วันนั้น
ต่อกับ ประมาณ 4-5 คน
โอ้
พวกอีพวกไอ้ตัวเขานั่นแหละมาดู
บ่
ครับ
เลขพลังจิตเขาก็มาเขียนให้อีกบ่ลุง
พลังจิต มาเขียนให้อีกตาก็เลยบอกว่ามันเลขมันทั้งหมดมีแค่นี้บอกครับมันมี4เลขเขาว่า
เขียน มีเสียเลข
4เลขก่อนนี่แหละเขาก็ให้36ไปแล้วก็ลงมาเขียนในดินอีก06มันก็
06
4เลข
โอ
เพราะว่ามี4เลขตาเลขพลังจิต
้ อืม
เด็กทำไมมันไม่ได้สร้างกระแสนะพูดตามเด็กมันพูดอ่ะ
จ้ะ
ก็เขาเขียนยังไงเขานอนฟันยังไงก็เราก็พูดบรรยายตามอย่างนั้นแหละเพราะว่าลุงก็ชอบเหมือนกันเลยเด็ก6 มา2ตัว
ค่ะ อืม งวดก่อนเขาเขียนให้ที่แขน
ครับงวดก่อนก็ 60451
อันนี้ก็คือ แล้วแต่เขาจะเขียนให้ตรงไหน
ครับอันนี้
แต่งวดนี้เขาบอกว่าเป็นเลขพลังจิต
พลังจิต
โอ้โฮพูดเป็นมากเลยเนาะ
38 36ครับ
ตัวเล็กๆเองทำไมพูดเป็นเนาะ
ลุกจากเปลยังไม่ลุกนั่งนะเขาคล่อมมาตาเลขพลังจิตได้แล้วตานอนได้เลขพลังจิตนี่เห็นว่าเปลแบบนี้แหละ
อืม นี่ โอ้นอนได้เลขพลังจิตอ๋อนอนอย่างงี้เลย
ครับ
นอนเป็นเลข
เพราะว่าเลขพลังจิตใช่ไหมครับ ครับ
เลขพลังจิตใช่ไหมแอนฟิวว่าน่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ แม่นบ่ฮึ
ลุงก็บ้ากินด้วย กินขนม
สายขยับหัวให้นะคะว่าพงกหัวนะคะประมาณนี้บอกว่าใช่นะคะ กินลูกอมด้วยนะคะหาน้องแอนฟิวน้องมีเซนส์นะคะ
เขาจำได้เลขพลังจิตเขา
เขาเขียนให้ตรงไหนลุงตรงดินเลยบ่
ในดิน06แก นอนฝันพลังจิตเขา336 ทั้งหมดมันก็รวมไป
บ่ 4ตัว
4ตัวก็3606
3606เนาะ
4เลข
เดี๋ยวให้ลุงเขียนให้ดีกว่าเนาะ
จบ ครับ
ลูกมาบอกว่าเป็นเลขพลังจิต
ครับ36 กับ06
นี่ อันนี้คือเลขพลังจิตของน้องนะคะแหละ
ถ้าเราบอกนั่งอยู่ในเป36แต่ลงพอดียายเขาเดินมาจาก ถอนหญ้าทุเรียนอ่ะเขาก็เลย ลงมาข้างล่างแค่ในดินอีก06ก็เลยเป็นสี่ตัวเลข
เป็น4ตัวเนาะ 3606นะคะ
4ตัว ครับ
ไม่ทิ้ง6นะลุงเนาะ06
ถ้าเล่นล่างเราก็จับ06 60เท่านั้นเอง
แล้ว363ก็จับเอาเลยเนาะลุง
จับเอาเหมือนกัน6 36 63เท่านั้นเองไม่เยอะ5-6
อ๋อ 3663
ประตูเท่านั้นแหละ ความไปความมาก็จบเลขนี่แหละ
จ้ะ ในแขนหมวดก้น
จ้ะ
แขนซ้ายนะคะ60451 5ตัว หมวดก้นกับเข้าอยู่46
ตัดเลนกันเขา
ตัดเลนเอาเพราะว่า
ค่ะ
น้องสิเขียนให้ประมาณนี้คันบ่6ตัวกับ7ตัวให้เฮาจับเอา ค่ะ เฮาจับเอากับเข้าตลอดเข้าทุกงวดอยู่จ้ะสำหรับเลขของแอนฟิวนะคะหลานนะคะ มีเซนส์นะคะ
ค่ะงวดนี้
งวดนี้ก็เขียนให้แล้ว 4 ตัว4ตัวงวดนี้
จับ เขียนไหนนะ งวดนี้สี่ตัวมีตัวใดแน่ก็
อันที่แรกก็มี36เพิ่นเว้าเองเด้อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเลขพลังจิตเพิ่นเว้าจังซี่
36
น้องนะคะ
จ้ะ
ตาได้แล้วเลขพลังจิตเพิ่นว่า36เพิ่นว่าอันนี้ลงมาตารางอีกก็เขียนให้06เป็น4ตัว ตอนหนูไปถ่ายทำคุณตาเขาว่าจังซี่เด้อตอนที่คุณตาเขาสิบอกหนูเด้อแอนฟิวเขียนให้จังซี่จังซี่จังซี่ บัดนี้เพิ่นย่างมาเบิ่งผู้หลานน่ะ ย่างมาเบิ่งเพิ่นว่าเลขพลังจิตมีบ่หลายตัวเพิ่นเว้าจังซี่ค่ะ
อืม
น้องเป็นผู้เว้าเองเด้บ่มีผู้ใดสอนเด้
ค่ะ
ค่ะเพิ่นเว้าเอง เส้นเขาสิพาเว้าไปจังซี่นะคะ
พลังจิต
เลข
ค่ะเลขพลังจิต
น้องแอนฟิล
พลังจิต
แม่นค่ะ
3606แม่นบ่
3606ค่ะ
3606สี่ตัวน้องเบล
ค่ะเพราะว่าเขาบอก36 ก่อนเนาะ
เป็นเลขสี่ตัว3606เรียงกันเลยบ่
แม่น แบบนั้นบ่ เนาะ
เลี่ยงก็ได้บ่เลี่ยงก็ได้เพราะว่าเขาบอก36นั่นก่อน เขามาเขียนให้ที่หลังอีก 2ตัว
จับคู่โลด
อืม
จับคู่เลย36กับ06
ค่ะ แต่คุณตาเขาจับให้306 3ตัว
306
ค่ะ
สามตัว306
สามตัว306
306คุณตาจับไปแล้ว
เพราะมีเลขอยู่สามตัวเนาะ
จ้ะ
ค่ะ คุณตาเขาก็ จับเก่งด้วยค่ะ
เก่งเนาะ
จ้าจับเก่งจับให้แนวทางเก่ง
ขอนั่งเขียน
จั่งใดก็
นะคะ
บ่รู้
306ให้ว่าน้องจะขวบแล้ว
5 ขวบจ้ะ
5 ขวบ
5 ขวบ
บ่ทันได้ฮู้ดอกตัวเลขน่ะ
แมนแมนบ่ทันรู้
บ่ฮู้เลยแต่ว่าเขาเจ้าคือเขียนได้เนาะว่ายังเงิดอยู่คือกันเดะ
ครับ
น้องยังเขียนนี่ได้เป็นตัวเลข บัดยามเพิ่นเว้าเพิ่นก็เว้าถูกเด้ตัวนั้นตัวนี้จังซี้นะคะ
จ้ะ
เลข6ก็คือ6 0ก็คือ0จังซี้
ค่ะ
ถูกค่ะถูกจับคู่เอาเด้อบ่ได้จับคู่บ่อ๋อ306คุณตาจับคู่ให้แล้ว306
อืม 30เฮาบ่จับบ่น้องเบล
30เราเออ30ไม่ได้จับเพิ่มสาม
30 ด้วยเนาะ
ค่ะ
เอาที่มันมีเขียน 30
มันน้องแอนฟิวนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
เพิ่ม30ด้วยเพราะว่ามันจะได้ครบ
อ่ะเพิ่ม 30 ก็ได้
เพิ่มหนึ่งตัวคือ30
กัน 09
0เนาะ
อืม
เนาะ
แม่นเลข6
30 เนาะแม่นบ่
6 กับ9ตัวเดียวกัน
ก็สิบ่เป็น39นำ
อาจสิมานำก้นก็ได้ค่ะ เพราะว่ามักออกงวดที่เขาเขียนให้1668มันออก66เด้ค่ะ
เออ ค่ะ
หนูยังตามหนูยังได้เลย2ใบ ค่ะหนูตามเลขของน้องแอนฟิว
อืม
ค่ะ66มาสิมานำก้นค่ะลางเทื่อ
ตัวเลขน้องแอนฟิว
เห็นเบิดบ่ค่ะ
จ้ะ
อันยกแน่ก็สิบังหน้าเนาะ
อืม
บางหน้าคนงาม
งามแล้วเนาะ
อืม
บ่เป็นหยัง
แคปตัวเลขไปด้วยครับเด้อแคปหน้าคนไว้พร้อม
จ้า
ครับ
แคปสุอย่างสุแนว
เลขพลังจิตน้องแอนฟิวเนาะ
ค่ะ
บอกครั้งแรก 36บอกครั้งที่สอง06
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปนอนฝันจังซี้นะคะ เพิ่นบอกคุณตาว่าสิไปนอนฝันอันเลขพลังจิตเพิ่นเว้าจังซี้น่ะค่ะ แต่ว่าบัดเพิ่นไปนอนน่ะ บ่พอ15นาทีเพิ่นก็ลุกขึ้นมาแหม จังซี้น่ะ มันเป็นตาเงิดบ่
เนาะ
ค่ะ
เด็กตัวเล็กๆอายุเพียง 5 ขวบเอง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
แต่ว่าบอน้องบอกถูกจักงวดแล้ว
โอ้หลายงวดติดแล้วค่ะ
อืม
บ่แม่นสิ10 11งวดแล้วบ่
โอ้
เอาลงกันเนาะ
จ้าอ่ะ
หลายงวดแล้วค่ะแต่ว่าน้องส่วนมากก็สิให้จับคู่เอา คันว่าสี่ตัวนี่สิจับง่าย ส่วนมากแล้วคุณตาเขาสิจับได้สามตัวตรงเด้
ขึ้นรถ
คือ6782น่ะ
อยู่ในล็อก
งวดนั้นถึงสามตัวตรงๆแล้วก็สองตัวบน67แล้วก็สองตัวล่าง
อืม
บนล่างหมดเลย งวดนั้นน่ะสี่ตัวนะคะ
เอาถามโลดเจ็ดตัง
อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชม FC จับคู่เอาเด้อเลขพลังจิตของน้องแอนฟิวนะคะ โซ่อีกหน่อยหนึ่ง
เพิ่นเขียนให้ต่องวดบ่ครับ
โชว์รอบสุดท้าย
แม่นค่ะเพิ่นสิเขียนให้ ประมาณเลขออก3มื้อ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็เขียนให้เองเลยบ่ต้องถามน้อง
เบิ่งครับ
ว่าน้องน่ะเขียนให้ตัวใดจั่งซั้นจั่งซี้บ่ต้องถามเขา
น้ำไอเอง ผู้เอาใส่ไว้หันเขาใส่นี่
เขาสิเขียนให้เองเลย
น้องแอนฟิวนะคะเนาะ
ค่ะ จ้ะ
มานี่
แม่
เอ่อ
นั่นหาโต
แต่ว่าคุณตาเพิ่นมาจับคู่ให้บ่ครับ
คุณตาจับคู่เอางวดอัน642แล้วก็620นี่ มันออก202บ่คุณตาเขาจับได้สามตัวตรง
ค่ะ
ค่ะหกตัว จับได้สามตัวตรงเลย 202
อ๋อ น้องแอนฟิวเป็นคนเขียนคุณตาเป็นคนจับแม่นบ่ครับ
ค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม